ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้คูติน-แนทจะมาเล่าข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 14 ธันวาคม ปี 2566 โดยข่าวแรกในวันนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมคุยกับไลป์ซิก เรื่องที่จะนำฟาบิโอ คาวัลโญ่กลับมาในช่วงเดือนมกราคม หลังจากที่เจ้าตัวนะครับได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 257 นาที ก่อนที่จะลงเล่นในเกมเมื่อคืนนะที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก โดยแอนฟิลด์ทอล์กได้รายงานว่าทางเจอร์เกนคล็อปเนี่ย ไม่ได้มีแผนนะครับที่จะซื้อตัวโฮลดิ้งมิดฟิลด์อย่างปาลินญามาช่วงเดือนหน้า โดยนักเตะรายนี้เนี่ยมีอายุ 28 ปีแล้ว ซึ่งเกินเกณฑ์อายุนะครับที่ลิเวอร์พูลจะซื้อ ถ้าใครจำได้คือลิเวอร์พูลจะซื้อ range อายุประมาณ 20-25 จะไม่เกิน 25 นะ ในช่วงแบบ 2-3 ปีที่ผ่านมาเลย ที่เห็นก็คือแบบมีแค่ตีอาโก้เท่านั้น ที่เคสนั้นที่อายุ 30 แล้วยังย้ายมา อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเดวิดเจมส์นะครับ ได้ตอบคำถามว่าใครเนี่ยระหว่างเอมิเลียโน มาร์ติเนสกับอลิสันเนี่ยว่าใครเก่งกว่ากัน และเขาได้บอกว่า โดยส่วนตัวนะผมเป็นแฟนของอลิสันเลย ซึ่งคำถามพวกนี้มันก็มาตลอดว่าใครคือผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก แล้วผมก็รู้ว่ามาร์ติเนสเนี่ยได้รับรางวัลไอ้ที่ รางวัลถุงมือทองคำ ก็ใช่เพราะเขาได้แชมป์ฟุตบอลโลก แต่ว่า เขาดีที่สุดหรือเปล่าหรอ อาริสันเนี่ยได้แสดงให้เห็นแล้วว่าในปีที่แล้วเนี่ยที่ฟอร์มเขา drop ลิเวอร์พูลเนี่ยแทบไม่ได้ลุ้น คือไม่ได้ลุ้นแชมป์เลยหรือชนะหรือได้แชมป์อะไรเลยแต่พอมาปีนี้แล้วเห็นไหมครับว่าแบบพออาริสันฟอร์มกลับมาเนี่ยลิเวอร์พูลก็มาอยู่จ่าฝูงของตาราง ผมพยายามคิดแล้วคิดอีกนะครับว่า ก่อนอาริสันเนี่ยใครคือประตูที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งมันก็นานมาแล้ว ซึ่งคนล่าสุดที่ผมจำได้ก็คือปีเตอร์เช็คเลย อันนี้เป็นสถิติของเตียโก้นะครับในฤดูกาล 2021-2022 เมื่อเตียโก้ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับลิเวอร์พูลจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 85% เลย โดยแบ่งเป็นชนะ 23 เสมอ 2 นะครับ แล้วก็แพ้ 2 ซึ่งเดือนหน้าเขาก็จะกลับมาแล้วนะครับ นะมาช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์หน่อยเตียโก้ อันนี้เป็นอัปเดตนะครับ ความจุของแอนฟิลด์ที่จะพบกับแมนยูในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งที่เจอกับแมนยูเนี่ยมีสิทธิ์ที่แฟนบอลจะเข้ามาถึง 57,000 รายเลย ซึ่งถ้าย้อนไปนะครับ สถิติในบ้านเนี่ยที่มีแฟนบอลมาดูที่แอนฟิลด์เยอะที่สุดนะก็ต้องย้อนไปปี 1973 เลย ในเกมที่ หงส์แดงของบิลแชงลี่นะครับ เสมอ 0-0 กับเลสเตอร์ในศึกดิวิชั่น 1 แต่ตอนนั้นมีคนมาดูถึง 1,202 คนเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดสนามสร้างเสร็จนะครับฝั่งสแตนสร้างเสร็จเนี่ย จะสามารถจุคนดูได้ถึง 61,000 คนเลย อันนี้เป็นข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลัง scout นักเตะ ของมิดเดิลโบรนะครับ ที่ชื่อว่าเฮเดนแฮกเน่นะครับ ในช่วงที่มีความเป็นไปได้ที่จะ ซื้อในช่วงหน้าหนาวนี้ โดยทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยก็มีทั้งลิเวอร์พูล แมนยู แมนซิตี้ สเปอร์ครับ หรือแม้กระทั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ โดยตอนนี้เนี่ยที่เจ้าตัวเล่นอยู่สโมสรมิดเดิลโบรนะครับ เจ้าตัวจะได้เป็นกลางรับในแผน 4-2-3-1 ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยเจ้าตัวลงเล่นไปแล้ว 20 นัดนะครับให้กับมิดเดิลโบร แล้วก็ใกล้ที่จะเล่นครบ 100 เกมนะครับในอาชีพของเจ้าตัวแล้ว ถือว่าไวมากนะ อายุ 21 แล้วจะเล่นครบ 100 นัดแล้ว โดยสัญญาของเขาจะหมดในปี 2027 นะครับ เจ้าตัวก็เพิ่งติดทีมชาติอังกฤษ U21 ในเดือนกันยายนที่ผ่านมาด้วย และก็เล่นไปแล้ว 5 นัดเนี่ย ดูแววน่าจะอนาคตไกลเลยนะ นี่ก็เดวิดออคอฟนะครับได้บอกว่า โมซาลาห์เนี่ยคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลิเวอร์พูลมาแล้ว 3 เดือนติดนะครับ ตั้งแต่กันยาตุลาและก็เดือนล่าสุดเลยคือพฤศจิกายนครับ ส่วนนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของฟาบินโญ่นะครับ ที่บอกเกี่ยวกับอนาคตของโมซาลาห์นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยโมซาลาห์เนี่ยมีความสุขดีที่ลิเวอร์พูล เขายิงประตูทุกเกม และเขาก็เป็นนักเตะที่ดี ผมมีความสุขมาก สำหรับเขา ฤดูกาลนี้เนี่ยเขาจะอยู่ลิเวอร์พูลต่อไป และผมก็ภาวนาให้เขาเนี่ยเล่นได้ดี และหวังว่าเขาจะยิงประตูได้เรื่อยๆ และก็คว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลได้ อันนี้คือเขาได้ออกมาตอบหลังจากที่ถ้าใครจำได้คือซัมเมอร์ที่ผ่านมาโมซาลาห์เนี่ยตกเป็นข่าวกับทีมในลีกซาอุเยอะมาก ซึ่งฟาบินโญ่ก็ได้ย้ายไปนะครับ แต่โมซาลาห์ก็เลือกที่จะปฏิเสธไม่ย้ายไป อัปเดตนะครับ อาการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับ ก็ 6 คนเท่าเดิมครับ มีแม็กอลิสเตอร์ที่เจ็บเข่า โรเบิร์ตสันที่เจ็บไหล่นะครับ แล้วก็น่าจะกลับมาประมาณเดือนหลังปีหน้าหลังปีใหม่เลย แล้วก็โจต้านะครับ มาติปก็ ACL ไบเซติกก็รอนะครับ เดียโก้ก็หลังปีใหม่เหมือนกันครับ นี่แล้วก็ Twitter ทางการของพรีเมียร์ลีกนะครับ ได้ลงว่า นี่คือประตูนะครับ ที่ทีมทำได้นะครับ หลังจากผ่านนาทีที่ 76 ไป ซึ่งลิเวอร์พูลนี่มาอันดับ 1 ครับ 14 ลูก อันดับ 2 เป็นอาร์เซนอล 10 นะครับ รองมาเป็นลูตันกับแมนซิตี้ที่ 9 ลูกนะครับ และก็ไบรตันที่ 8 ลูก และในเกมคืนนี้นะครับ ที่เราจะเตะยูโรป้าลีกนัดสุดท้าย มีนักเตะลิเวอร์พูลถึง 3 คนนะครับ จากชุดใหญ่ที่ไม่ได้ไปร่วมทัพนะครับ ก็จะมีโมซาลาห์ เทรนต์ และก็อาริสันนะที่ออกจาก 23 คนที่จะไปแข่ง น่าจะ drop แล้วแหละ เพราะจะได้พักไปเจอกับแมนยูวันอาทิตย์นี้ด้วย ซึ่งก็ได้คาดการณ์ 11 ตัวจริงนะครับ ให้ผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์นะครับ โกนะครับเป็นเคเลเฮอร์ หลัง4ตัวเป็นแบลลี่ โกเมส คอนซาแชมเบอร์ กองกลาง3ตัวเป็นแมคคอนเนล กาเวนเบิร์ก เอเลียต หน้า3ตัวเป็นกักโป นูนเยส และก็เบนโดนะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับทางของ Anything Liverpool นะครับ แต่ว่า กองกลางจะเปลี่ยนเป็นวาตารุเอนโดและก็เคอร์ติสโจนนะครับ ส่วนปีกซ้ายเนี่ย Anything Liverpool เขาให้เป็นเคกกอร์ดอนนะครับ ก็ต้องมาดูว่าคล็อปคืนนี้จะจัดตัวยังไงนะครับ แต่ว่ายังไงคืนนี้ตัวหลักได้พักอยู่แล้ว พอเข้ารอบแล้ว อันนี้ก็เป็นทีมนะครับ ที่ตกจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลงมาเล่นยูโรปาลีกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 ทีมนะ ก็มีกาตาซาราย มีลอง มีบาก้า เบนฟิก้า เฟนูด เอซีมิลาน ยังบอย แล้วก็ชัคตาโดเนตนะครับ ซึ่งถ้าหล่นมาแล้วก็ต้องไปเพย์ออฟกับทีมอันดับ 2 ก่อน ซึ่งเราเข้าที่ 1 เราก็เข้าไปรอรอบ 16 ทีมเลย และข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็ นูนเยสถูกจับภาพนะว่า ได้ใส่รองเท้าพูม่าลงซ้อมนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย เจ้าตัวใส่ไนกี้ ก็เป็นไปได้ว่าเจ้าตัวอาจจะย้ายมาอยู่กับค่ายของพูม่าก็เป็นไปได้นะครับผม ก็ขอจบข่าวในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และสามารถคอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับ แล้วก็ขอฝากเพจคูติน-แนทไว้ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ